Welcome to Feedpod.
ああ素晴らしき世界に
ถือเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆครับ เมื่อมิวสิกวิดีโอเพลง Kaibutsu เพลงใหม่จากราชาเพลงรักของญี่ปุ่น อย่าง Masayuki Suzuki ได้ปล่อยออกมาเมื่อเที่ยงคืนของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2022 พร้อมกับตัวอัลบั้ม Discover Japan DX ที่วางขายและเปิดให้สตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วโลกในวันเดียวกัน โดยตัว MV Kaibutsu นั้น หลังจากที่ปล่อยลง YouTube ไปแล้วเกือบ 2 เดือน ยอดผู้เข้าชมก็พุ่งสูงไปถึง 3 ล้านครั้ง และคอมเมนต์จากทั่วทุกมุมโลกที่ต่างก็ชื่นชมและประทับใจในตัวเพลง ทั้งสไตล์ที่เรียบหรูแต่ทรงพลัง สร้างความแตกต่างจากต้นฉบับ และเป็นตัวของตัวเองมากๆ จนหลายคนบอกประมาณว่า นี่ถ้าไม่บอกว่า cover เนี่ย คงนึกว่าเป็นเพลงต้นฉบับจากเขาไปแล้ว ใช่ครับ เพลงนี้เป็นเพลง cover ครับ จากเพลงต้นฉบับของตัวท็อปในวงการ J-POP ณ ขณะนี้ อย่างวง YOASOBI และเป็นเพลงประกอบอนิเมะซะด้วย เรื่องราวของเพลงนี้เป็นอย่างไร และมันมีเสน่ห์อะไรที่ทำให้ป๋ามาร์ตินต้องหยิบมันมา cover ขอเชิญมาฟังได้ใน Martini Tonight คืนนี้ครับ
僕が僕でいられるように。願う未来に
Martini Tonight โดย DJF สวัสดีครับ สวัสดีผู้ฟังที่รักในเสียงเพลงทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Martini Tonight กับผม DJF นะครับ เจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์เลยครับ พอดแคสต์ตัวนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวของบุรุษผู้เป็นราชาเพลงรักของญี่ปุ่น อย่าง Masayuki Suzuki นะครับนำเสนอผลงานออกมาให้ฟังอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ session ที่ 2 ครับ session ใหม่ โฉมใหม่ intro ใหม่ และการนำเสนอก็เปลี่ยนใหม่เลยทีเดียวครับแหมสุดยอดเลย ผมได้ตั้งชื่อ session นี้ไว้ว่า cover ปัง ฟังแล้วโดนครับ แหม cover ปัง ฟังแล้วโดน 10 ตอนหลักต่อจากนี้ไปครับ ผมจะมานำเสนอเรื่องราวของเพลงของป๋ามาตินที่ cover มาจากเพลงต้นฉบับทั่วทั้งญี่ปุ่น ทุกยุคทุกสมัยมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นกันไปตอนต้นแล้วใน EP นี้ครับ เราจะพูดถึงเพลงเด่น เพลงแรก เพลงเปิดหัวของอัลบั้มล่าสุดของป๋า Discover Japan DX นะครับ อย่างเพลง Kaibutsu หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Monster นั่นเอง เกริ่นไปแล้วครับว่าเป็นเพลง cover จากเพลงของ YOASOBI ที่เขาก็โด่งดังมากๆเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะเล่าถึงเพลงนี้ครับ ผมขอเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับวง YOASOBI นี่ก่อนเลย
沈むように溶けゆくように。
เมื่ออายาเซะนักแต่งเพลงโวคารอยด์และอิคุระนักร้องและนักแต่งเพลงได้ร่วมกันตั้งวง YOASOBI ขึ้นมาเมื่อปี 2019 พร้อมคอนเซปต์ที่ว่าจากนิยายสู่ดนตรี ที่ผลงานเพลงส่วนใหญ่ครับจะมาจากเรื่องสั้น นวนิยาย ไปจนถึงมังงะ ชื่อเสียงของวงนี้ครับก็ฉายแววมาตั้งแต่ตอนเดบิวต์เลยครับ กับเพลงโยรุนิคาเครุครับ สร้างชื่อเสียงให้กับวงนี้อย่างท่วมท้นมากทีเดียว
騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を
หลังจากนั้นมาครับก็ปล่อยอะไรมาก็ดังแล้วฮะ
明けないよ。
ไม่ว่าจะเป็นอาโนะยูเมโอะนาโซเตะ
ああ夜を抜けて夢の先へ。
ทาบุญ
僕らは何回だってきっとそう何年だってきっと。
มาจนถึงวันที่ 6 มกราคม 2021 ครับ วง YOASOBI ก็ได้ออกซิงเกิล Anisong มา 1 เพลง ชื่อว่า Kaibutsu นั่นเอง Kaibutsu เพลงประกอบอนิเมะเรื่อง Beastars Season 2 ในปี 2021 แต่งและเรียบเรียงโดยอายาเซะ โดยเพลงนี้ครับได้อ้างอิงจากนวนิยายของฮารุอิตางากิ ชื่อว่าจิบุนโนะมูเนนิจิบุนโนะมิมิโอโอชิอาเตเตะ และนอกจากนี้คุณพารุก็ยังเป็นผู้วาดมังงะซีรีส์ Beastars อีกด้วย โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของอนิเมะเรื่องนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของโลกที่สัตว์กินเนื้อและสัตว์กินพืชอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยภาค 2 นี้เนื้อเรื่องจะเจาะไปที่เลโกชิหมาป่าหนุ่มวัยม.ปลายครับที่ได้ไปสืบคดีเขมือบอัลปาก้าเทมหนึ่งในสมาชิกชมรมละครและต้องสานสัมพันธ์กับฮารุกระต่ายแคระที่เลโกชิแอบชอบซึ่งก็เหมือนจะสดใสนั่นแหละครับแต่ในเรื่องจริงๆก็บอกเลยว่าเรท 18 บวกเลยทีเดียวเนื้อหาของเพลง Kaibutsu นี้เลยเป็นการเล่าถึงโลกที่โหดร้ายที่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแต่ตัวของเลโกชิที่เป็นสัตว์กินเนื้อยังยืนยันที่จะปกป้องฮารุที่เป็นสัตว์กินพืชเพราะความรักแม้จะขัดกับสัญชาตญาณก็ตามเปรียบเสมือนความว่าแม้ว่าโลกนี้จะโหดร้ายแค่ไหนแต่ตัวเราต้องพยายามแข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อปกป้องคนที่รักนั่นเอง
ああ願う未来に何度でもずっと食らいつくこの間違いだらけの。
ตัวเพลงนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากครับทั้งตัว MV ใน YouTube ที่ยอดวิวก็พุ่งสูงถึง 200 ล้านครั้งและรางวัลจากเวที Japan Gold Disc Award 2022 ถึง 2 รางวัลทั้งเพลงสตรีมมิ่งยอดเยี่ยมและเพลงดาวน์โหลดยอดเยี่ยมถือว่าเป็นเครื่องการันตีชั้นดีสำหรับเพลงนี้เลยทีเดียวครับ กลับมาที่ป๋ามาร์ตินกันบ้างครับเดี๋ยวจะกลายเป็นรายการ YOASOBI Tonight เข้านะครับ <laughs> จากบทสัมภาษณ์ในรายการ Artist Produce Super Edition ผ่านสถานีวิทยุออนไลน์ 27 สถานีในเครือ JFN Masayuki Suzuki ได้เล่าให้ฟังครับว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะฮะเขาชอบกดฟังเพลงของ YOASOBI มากๆจนไปสะดุดกับเพลง Kaibutsu นี้เข้าเขาเลยลองลดจังหวะให้ช้าลงดูครับพบว่าเขาได้ยินทำนองที่ใกล้เคียงกับผลงานของคาซุมาสะโอดะที่เคยทำเพลงให้กับเขาในช่วงหนึ่งครับแล้วพอเปลี่ยนจังหวะอีก มันคล้ายกับเพลงของโนริยุกิมากิฮาระมากๆเลย
次の雷が鳴るまでに数を数えたあの頃は。
ป๋ามาตินครับเลยตัดสินใจนำเพลงนี้ไป cover โดยพยายามปรับสไตล์ตัวเองไปเรื่อยๆจนมาจบที่สไตล์ฟังนี่แหละครับและร่วมมือกับทาคายุกิฮัตโทริมาร่วมรังสรรค์เพลงเวอร์ชันนี้ด้วยการยกวงเครื่องสายมาร่วมบรรเลงกับเครื่องดนตรีสมัยปัจจุบันเลยออกมาเป็น Kaibutsu ที่ละมุนละไมสไตล์ป๋ามาติน
弱い自分を何度でもずっと
มาพูดถึงงาน MV อีกสักหน่อยครับโดย MV ตัวนี้นี่มีไอเดียเรื่องโลกที่มีทั้งดีและเลวผสมกันโลกที่ YOASOBI สื่อออกมาก่อนหน้านี้ครับก็ได้นำมาผสมใน MV ตัวนี้ด้วยนอกจากนั้นป๋ายังใส่กิมมิคของแสงแห่งความหวังและมีการใช้โปรเจคเตอร์ฉายเรื่องราวลงไปตั้งแต่ background สไตล์โลกอนาคตไปจนถึงภาพเบื้องหลังการทำเพลงนี้สำหรับใครที่อยากจะชมความวูบวาบของ MV ตัวนี้นะครับก็ไปหาชมกันได้และการที่ป๋านำเพลงนี้มา cover เนี่ยป๋าเองก็บอกกับสื่อเหมือนกันนะครับว่ามุมมองของอายาเซะนั้นดีที่สุดในแง่ของเพลงรักยุคนี้เลยซึ่งทางวง YOASOBI ก็ดีใจเช่นกันครับที่ป๋ามาตินได้นำเพลงนี้ไปร้องใหม่รวมถึงแฟนๆที่ก็ชื่นชอบเอามากๆเลยก็มาติดตามกันต่อเรื่อยๆครับว่าป๋ามาตินกับ YOASOBI เนี่ยจะมีอะไรออกมาให้สะเทือนวงการ J-POP อีกบ้างว่าแต่ป๋าสนใจอยากร้องโยรุนิคาคิรุไหมครับและถ้าคุณชอบรายการของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพจ MartinThaiFan นะครับทั้ง Facebook และ Twitter นะครับผมในนั้นก็จะมีเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมนะครับที่ผมจะเอามาให้อ่านกันเรื่อยๆแล้วก็ช่องทางต่างๆของ Feedpod นะฮะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมมาฟังนะครับตอนใหม่ได้ทุกวันเสาร์ทุกช่องทางของ Feedpod และทาง YouTube Martini Tonight สำหรับวันนี้ครับผม DJF ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ episode หน้ากับ Martini Tonight Session 2 Cover ปังฟังแล้วโดนในเพลงต่อไปสวัสดีครับขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบอย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod.net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in your life with our podcast.